ตอนนี้คุณพ่อไม่สบายมีไข้สูงติดเชื้อที่ทางเดินปัสสาวะหมอให้น้ำเกลือและยาฆ่าเชื้อหลายวันมาแล้วไข้ยังขึ้นขึ้นลงลงหมอให้รอผลเพาะเชื้อก่อน หนูเป็นกังวลจึงตัดสินใจมาคลาสนี้เพื่ออยากมานั่งสมาธินิ่งๆหาสติสมาธิปัญญาและสะสมบุญเพื่อแผ่บุญนี้ให้แก่ท่าน ขณะนี้ลูกอายุ13 15 ปีคุณแม่อายุ84อยู่ที่บ้าน ใจหนึ่งก็คิดว่าหนูทิ้งเขามาจะดีไหมใจหนึ่งก็อยากได้สติบุญบางทีหนูก็รู้สึกสับสนเหมือนเจอปัญหาเยอะอยู่คนเดียวหนูทำถูกไหมคะที่ตัดสินใจมาที่นี่ก็นี่ไงคะไอ้ใจของเราเนี่ยเป็นพลังรู้แต่สติของเรายังไม่ได้พัฒนาให้ เป็น อะไรคะองครักษ์พิทักษ์ใจอันนี้ให้ดีให้มันสามารถที่จะรู้ผิดชอบชั่วดีแล้วก็ตัดสินได้ถูกเราก็เลยรู้แต่รู้ใจหนึ่งก็อยากได้บุญอยากจะทำบุญกุศลให้เขาแล้วก็แผ่ให้เขาแต่อีกใจหนึ่งก็สับสนว่าเอ๊ะทิ้งพ่อทิ้งแม่ทิ้งลูกเอาไว้ขณะที่เขาก็แย่แล้วเนี่ยนี่เราปลีกตัวเอาความสุขส่วนตัวแล้วเปล่ามันเป็นอย่างนี้กันทั้งนั้นค่ะเพราะฉะนั้นจะถามบอกว่า หนูทำถูกไหม ปฏิบัติธรรมนะคะไม่มีถูกไม่มีผิดไม่มีดีไม่มีชั่วหรอกค่ะถ้าเรายังติดอยู่อย่างนี้เนี่ยเราติดสมมุติอยู่เยอะมาก เมื่อเราตัดสินใจไปแล้วเราก็ต้องหาเหตุผลมาสนับสนุนให้เรามีความเพียรที่จะไปต่อไปให้ประสบความสำเร็จ เดินมาแล้วเนี่ยถึงจะเดินผิดทางแต่มันก็ไปถึงที่หมายจนได้มันอาจจะยาวนานหน่อย อีกหน่อยเราก็จะรู้เราก็จะหาวิธีที่จะตัดสินให้ได้ทางที่ตรงที่สุด แล้วเราก็จะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆแต่มันไม่มีถูกมันไม่มีผิดค่ะ มันมีแต่ว่าตอนนั้นเนี่ย เราเผลอสติหรือเราขึงสติได้ดี เพราะฉะนั้นไม่มีผิดค่ะยังไงยังไงถ้าเรามีความเพียรและพยายามเต็มที่เราต้องประสบความสำเร็จเพราะศักยภาพของความเป็นมนุษย์แล้วเนี่ย ไม่มี สัตว์อื่นสิ่งอื่นอย่างเทวดาอย่างพรหมเนี่ยก็บรรลุธรรมเป็นอรหันต์ได้แต่น้อยและช้ากว่าในภพภูมิมนุษย์มาก พระพุทธเจ้าของเราองค์นี้เนี่ยท่านมีเพื่อนที่ ติดสมาธิติดสมาธิท่านก็เตือนบอกว่าอย่าติดสมาธิ เอาเนี่ยเอาปัญญาเอา ปฏิบัติให้สติให้ สมาธิ มีนิดหน่อยเพื่อปัญญามันจะได้เกิดขึ้นและท่านก็เกิดตายเกิดตายเกิดตายจนกระทั่งท่านบรรลุธรรมเพื่อนก็ยังเป็นท้าวสหัมบดีพรหมอยู่นะคะอันนี้ค่ะเราก็จะได้ เพราะที่เราตัดสินใจมาเรามาหาสติสมาธิปัญญาเนี่ยแล้วเราก็สะสมบุญเพราะเราเชื่อว่าของพันอย่างนี้ลูกกับพ่อแม่เนี่ยมันเหมือนกอไผ่กับแขนงไผ่ค่ะ บอกปกติเนี่ยเราทำแทนใครไม่ได้ แต่ ลูกสมมุติว่ามาบวชพระแล้วก็บรรลุธรรมเป็นอรหันต์เนี่ย สามารถที่จะส่งบุญเนี่ย ไปให้พ่อแม่ได้ หรือ พ่อแม่ดีแล้วลูกมันไปติดยาเสพติดมันอะไรอะไรพ่อแม่ก็ส่งมาได้มันช่วยกันได้นะคะเพราะท่านอาจารย์อธิบายว่ามันเป็นเหมือนกอไผ่กับแขนงไผ่มันส่งตรงได้แต่ถ้าเผื่อเราไม่ใช่สายโลหิตเดียวกันถึงเราจะเป็น ลูกพี่ลูกน้องกันก็ไม่ได้ ตรงเนี้ยค่ะเพราะฉะนั้น เราก็ทำถูกที่เราคิดว่าเราจะแผ่บุญกุศลให้พ่อเพราะฉะนั้นพ่อที่เป็นอย่างนี้อยู่ก็อาจจะ ตายทุกคนต้องตายไม่เจ็บก็ต้องตาย แต่ว่าอาจจะไม่ทุรนทุรายถึงจะติดเชื้อก็เถอะก็อาจจะ ไม่แย่อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็ดี แต่ว่า พอตรงนี้ลังเลสงสัยละ เหมือนอย่างกับว่า เราเจอปัญหาเยอะมากจนไม่รู้ตัดสินใจถูกไม่ถูกเราตัดสินใจมาทางนี้แล้วมันต้องดีแล้วเราก็ต้องเพียรทำจนกระทั่งมันสำเร็จให้ได้และอีกหน่อยมันก็จะเป็นติดนิสัยมันก็จะไม่มาลังเลแล้วตายติดทำอย่างนี้แล้ว ถ้าไม่ทำมันจะดีกว่าไหมตกลงพอใจเราลังเลแล้วเนี่ยไอ้ความเพียรของเรามันก็ไม่เต็มที่และบางทีที่มันไม่สำเร็จเนี่ยไม่ใช่เพราะเราตัดสินใจผิดหรอกแต่เพราะความเพียรเราไม่พอเราไม่อดทนเราไม่ตั้งใจจริงนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยค่ะไม่มีอะไรหรอกค่ะที่ตัดสินใจแล้วเนี่ยเอ๊ะมันผิดหรือเปล่าไปแล้วต้องเดินหน้าต่อไปค่ะแล้วก็เพียร เพียรไม่พอก็ขันติช่วย ที่พระพุทธเจ้าบอกคุณธรรมทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย มันเหมือนอยู่ในรอยเท้าช้าง เพราะฉะนั้นถ้าเรามีสติซะก่อนแล้วเนี่ยมันเหมือนมี master key มันจะเอาทุกอย่างลงมาในรอยเท้าช้างได้หมดใจเราก็จะสามารถทำจนกระทั่งเราได้คุณงามความดีทุกอย่างจนกระทั่งความเพียรของเราประสบความสำเร็จนะคะ